สวัสดีครับ ใครตามหา แซด เก้าร้อย แต่งเต็มๆ คันนี้ตอบโจทย์นะครับ คาร์บอนทั้งคันนะครับ สวยๆ อ่ะ มาได้ของแต่งนะครับ ชิวหน้าแต่งนะครับ ไล่น็อตไทเทนะครับ สวยๆ นะครับ อ่า คาร์บอนนะครับ แท้นะครับ เพียวคาร์บอนนะครับ ไฟเลี้ยวหน้าแต่งนะครับ คาร์บอน สวยๆเลยนะครับ กันลมหน้านะครับ แม็กเทคนะครับ สวยๆ กาดหม้อน้ำนะครับ อ่า ตรงนี้ก็แต่งมานะครับ ไทเทนะครับ สวยๆ กันลมนะครับ สวยๆเลย เฟกนะครับ อ่า ปั๊มบน แบมโบนะครับ มือคลัตช์เป็น ที ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ วัดโวลต์มีครบนะครับ สวยๆ เพียวคาร์บอนนะครับ สวยๆ ครอบถัง คาร์บอนแท้นะครับ คาร์บอนทั้งคันนะครับ ดู คาร์บอน คาร์บอน ครอบโครง คาร์บอนนะครับ กันแข้งเป็น จี บี Racing นะครับ สวยๆ นะครับ อกล่าง อ่ะ ตรงนี้มีตำหนินิดนึงนะครับ ตอนเขาใส่น็อตนะครับ แจ้งเลยนะครับ นิดนึงนะครับ อ่า เกียร์โยงนะครับ เฟกนะครับ สวยๆเลย พักเท้า เฟกนะครับ ลายน็อตไทเทกับทั้งคันนะครับ คันนี้บอกเลย ท่อเป็น ซี อาร์ Red Fit นะครับ ไทเทเนียมนะครับ สวยนะครับ กันล้มหลัง แม็กเทคนะครับ สปูน ยกล้อหลังนะครับ คันนี้ อ่ะ แล้วก็มี Undertail นะครับ คาร์บอน แท้นะครับ เพียวคาร์บอนนะครับ ท้ายสั้นนะครับ ที่สำคัญมีกล้องหลังด้วยนะครับ ใช้ได้จริงนะครับ อ่ะ แล้วก็มีกล้องหน้าด้วยใช้ได้จริงนะครับ กล้องหน้าหลังมีใช้ได้จริงนะครับ โคตรแพงตัวนี้บอกเลยนะครับ ยางหน้าหลังดอกเต็มนะครับ ใช้ได้ยาวๆนะครับ อาร์มิเนียมแต่งนะครับ โซ่สเตอร์ สวยๆนะครับ แต่งนะครับ โคตรสวยเลยคันนี้ดู คาร์บอนทั้งคันนะครับ ครอบแข้ง จี บี Racing ด้วย อ่ะ ตรงนี้ก็แต่งนะครับ โอ้โห อย่างสวยเลยคันนี้ ใครตามหาอยู่ ต้องรีบแล้วคันนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาดูระบบไฟ ระบบไฟปกตินะครับ รถวิ่งอยู่ที่ สองหมื่น โล การันตี ไมล์แท้นะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์ โอ้ย มีกระจกไปแฮนด์ด้วย Racing Power ปลอกแฮนด์โดมิโน โอ้โห โคตรแน่นโคตรสวย คันนี้บอกเลย คาร์บอนทั้งคัน ของแต่งแน่นๆนะครับ โอเค สวัสดีครับผม